อ่า สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ PO นะฮะ อยู่ในเกม Thief นะฮะ อืม มาต่อกับ mission ที่สี่เลยนะ
There's a lot of panicking people in Greystone Plaza.
ฮะ
I'm guessing it's too late to get anything from Jacob. But I am close to Eastwick's house, the Baron's architect. If anyone knows a back door into the keep, it will be the man who built it.
ผู้คนเริ่มเข่น ฆ่ากันแล้วนะฮะ ช่วงประวัติ ช่วงเอออะไรวะ ปฏิวัติ อืม นะฮะ ปฏิวัติการเมืองการเมืองเนี้ย อย่าสนใจนะฮะ ไม่ค่อยมีของให้เก็บเลยฮะ อืม ดูไปฮะ ตังก็มีอยู่สามร้อยแหละ จากค่าทำ quest อืม อืม เชี่ยแล้วไง
For Basso's sake, I hope the keep is built as strong as they say.
อืม นี่ ลงไปกูจะตายไหมวะ ตาย นั่นไงกูว่าละ ก็นึกว่าไม่ตายอ่ะ เออ เห็นเชือกมันลงไปได้ คือมันเป็นนิสัยฮะ มันเป็นนิสัย อย่าไปคิดเลย
Now to see Jacob. There's a lot of panicking people in Greystone Plaza.
อื ม
I'm guessing it's too late to get anything from Jacob.
เริ่มต้นใหม่เลยกรู เริ่มต้นใหม่โคตรไกล
But I am close to Eastwick's house, the Baron's architect. If anyone knows a back door into the keep, it will be the man who built it.
ถ้าลองนิดหน่อยไม่ถึง ไม่เป็นไรไม่เสียหายฮะ อ่า อืม ทดลองฮะทดลอง โอเคมันถึงฉากนี้
For Basso's sake, I hope the keep is built as strong as they say.
ลองใหม่ฮะคือจะ คือต้องการตังอ่ะคือตอนนี้โลกอ่ะ ตังหายากอ่ะ ตังมาหายากอ่ะ อ่ากูใช้เชือกลงก็ได้อืม อ่า มึงกอดทำไมเรา ลง ลงให้ได้เหรอ โอ้ ปีนแล้วคือปีนเลยนะ อืม เซ็งว่ะ เฮ้ยอืม งานยากอีกแล้ว โอ้ย อืม ทำไมมันยากจังเลยวะ ยาก ยาก
Eastwick City House. No one ever called his work subtle. Seems I'm not the only one making a house call tonight.
จะลงไปข้างล่างไม่ได้นะ ลงไปตรงๆไม่ได้ฮะ เกือบเกือบ ไอ้เหี้ยไม่เกือบแล้ว ไอ้เหี้ยไฟมาทางนี้ โอ้ย โอ้ยกูไม่น่าโผล่หัวมาทางนี้เลย กูขอโทษ กูจะไม่ทำอีกแล้ว อ้าวไอ้เหี้ยเที่ยวน้ำชา ไอ้สัตว์มึง ไอ้สัตว์ กูกะว่าจะไม่ฆ่าใครก็ต้องฆ่าวันนี้แหละ จะที่ไหนล่ะ ไม่ฆ่าก็คือไม่ฆ่า โอ้โห Alert มึงอย่ามา alert ใกล้กูสิ
You best stay where I can't find you.
โอ้ย โอ้ย มึงก็โง่นะ กูอยู่แค่นี้ เอง
Do not waste my time! Come out now!
แค่นี้เอง
Oh, I like this game.
เออ สงสัยต้องเทคดาวแล้วล่ะ
Huh? Huh?
อืม
Found you, Black Hands! Yeah!
อืม โอ้เฮียกดผิด ว่าอยู่ทำไมไม่ตี โอ้ อืม ไอเชี่ย กูตายอีกแล้ว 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 มันไม่มีสมาธิเลยเลย ไม่รู้ทำไม ตายบ่อยเหลือเกิน
Eastwick City House. No one ever called his work subtle. Seems I'm not the only one making a house call tonight.
เพราะ หมาตัว เดียวฮะทำให้แผนแตก นะฮะ เราจะเอาแก๊สยาสลบไปนะฮะ ยิงอัดหน้าหมาแม่งเลยนะฮะ อืม เดี๋ยว
Sir, isn't Eastwood the architect of the Baron?
มันมีทางที่ดีกว่า อ่า เอาไอ้เหี้ยลงมาละ ไหนๆกูก็ลงมาละ
The keep isn't burning because of his loose lips.
No. No, we, we didn't see anything.
อืม เกือบไปแล้ว
Clear? Back to it then.
เกือบแล้ว เกือบ mission fail แล้ว ไอสัตว์ ไอไอหมา ไอหมาเหี้ย มึงทำกู mission fail
Freezing.
ปกติผมต้องฆ่าหมาทิ้งนะ นี่เป็นครั้งแรกที่กูใจดีให้หมามีชีวิต
Must focus on the task at hand. The keep will hold.
อืม อืม
Huh? I saw someone. I think.
กูพลิ้วอ่ะ ก็กูพลิ้วอ่ะ
Nothing. Clear bells.
Hope I don't catch the gloom.
อืม
The artist
Huh?
now the architect
Take him before he takes me.
ตัวเดียวฮะแค่ตัวเดียว มันไม่มีอะไรทำให้มันแบบ อืม มันก็ตัวดีเหมือนกันแหละเพื่อน ข้อหาทำให้ข้อหาถือไฟไอ้เหี้ย ไฟแรงนะใช่ไหมมึง มึงไปไฟแรงไกลๆกูเลย อืม
Jerky. I hate jerky.
เหลืออีกสองตัว ตัว แรก
What's happened to this place?
มีคนหนึ่งอยู่บนหอใช่ไหม ให้เก็บข้างบนนั่นดีกว่านะ ไปเก็บไอ้คนที่อยู่ข้างบนดีกว่า เมื่อทาง ถ้าเกิดเราไม่เก็บมันก่อนเนี่ยมันจะเป็นปัญหา มันมีทางขึ้นทางอื่นไหมวะ อ้าว ก๊อปปี้
Tired these days.
พลิกล็อกแป๊บ เร็ว พลิกล็อกขึ้นอยู่กับเวลา เฮ้ย เปิดผิด
Swift will answer to the Baron.
มึงผิดดิ โอ้โห
Move quickly! Must not leave the ground!
What?
Why in the bells is this open? Alarm!
What? Stop! By order!
อืม อืม
Someone wants him dead!
ไอ้เหี้ย พวกมึงขยันกันไปถึงไหนเนี่ยอืม อืม อืม อืมตี ตี อืม อืม
You're not getting away from me!
อะไร โอ้ย ไอ้เหี้ย ทำแผนแตกจนได้ นี่อะไร โอ้ กลับไปได้ด้วยนะ
People shouldn't keep secrets in glass houses.
แม่ ใช้ก็กดเม็ด แล้วก็ อืม ไปทางอื่นเถอะ ทางนี้ไปไม่ได้ก็ไม่ต้องไปฮะ เงินยังไงเราก็ได้จากค่าภารกิจอยู่ละ อืม
A man with much to hide. If the situation was different, I'd take the time to enjoy this.
อืม อืม ไม่เจอ
Eastwick has the right idea. I should lock myself in the bloody cellar.
อืม เข้าไปข้างใน
Surprised those Black Helm can't help carry some of this shit.
แป๊บ อืม กุ๊กเหรอมึง ไปกุ๊กที่อื่นไป อืม อืม หาชิ้นเมนด้วย อ่ะ โอ้โหแบบ มีขวดทองด้วยนะ โอ้โห เกมมึงนี่ จออะไรที่มันเป็นทองอย่างเดียวใช่ไหม โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
What's next?
มันจะเดินไปไหน ไม่รู้แหละแต่เราต้องเก็บมัน
I'm getting sick, I know it.
อืม
A jerky isn't the only thing dried up in this city.
อืม มันจะเดินมาแล้ว
Something feels wrong.
มันจะเดินมาอีกนานไหม อีกนานนะฮะ
What I'd give for coffee.
มีเสียวเนี่ย แม่งมีตัวเดินไปเดินมาเนี่ย อืม
I need a drink.
ก็ อ่ะ มึงมีตัวเดินไปเดินมากูก็ต้องเดินด้วย ต้องฟังเสียงดีๆเนี่ย โอ้แบบ อืม
Night's going on forever.
อืม อ้าว อืม เว้นให้กูไปไหนเนี่ย อืม
Ah, it hurts.
อืม หมากูก็เห่า
My time will come. I know it.
เดี๋ยว มีอะไรพอยินส่งเสียงได้ไหม
Whoa! You won't get away! I will find you!
ไอสัตว์มีสองตัว
Your trouble is what you are!
มีสองตัว
Hide you forever.
มีอยู่สองตัวนะฮะ
You're waiting for me to give up, aren't you?
อืม
I'll find you. Be sure about that.
Someone's killed a raven! Perhaps it's just a common thief. You won't get me too! Ah!
You surrender!
อืม
You're not getting away!
อืม
He went this way, I know.
อืม มึงถึงมึงจะเห็นกูแต่ไม่ใช่ว่ามึงจะจับกูได้ โอ้เสียตังค์สี่ร้อยกว่า อืม ต้องทำให้มันตื่นตัวฮะ ไม่งั้นไม่ฆ่าไม่ได้ฮะ เสือกหันหน้าเข้าหากันอีกฮะ อืม โอเค อย่างน้อยก็ยังมีอะไรให้ อืม อืม เข้าห้องนี้แป๊บ
So you're saying there's a hidden entrance in here somewhere?
I said I've often seen the master enter here, but found it empty when I check upon him.
You haven't ever nosed about for it?
No, course not. It wouldn't be my place.
Ugh. Come on, Mother Mulberry.
อืม
Talking noble, but you aren't noble.
When you're quite finished, I have packing up to do.
All right, all right.
Huh?
Who did that?
Go on then, have a look.
อืม ขอโทษนะคุณแม่บ้าน แต่ผมต้องจำเป็นต้องทำว่ะ โอ้ย โอ้มึงนี่ก็ลำบากลำบาก อืม เราน่าจะอัพ skill บ้างนะ อัพแค่สอง skill เอง เดี๋ยวขากลับไปอัพ skill แล้วกัน อืม แต่ซื้อของนี่ก็ซื้อเยอะๆใช่ไหมเลย อืม ลิฟต์โคโค่ช้า มันจะช้าไปไหนเนี่ย อืม
What's Eastwick been doing up here? Admiring the view of his collapsing monuments? Well, I can't leave him alone with his thoughts.
อืม
I need those plans. Well, that explains his lack of cooperation.
ฆ่าตัวตายเรียบร้อย
First Cornelius, now Eastwick. Being one of the Baron's associates appears to be bad for your health. One way or
อืม
another, he was going to swing.
Theodore Eastwick, servant of the Lion, by order of the Baron himself, Elias...
อืม
Did you hear that? We know you're in there, Eastwick. You wait here. I think the Shieldsman's coming up.
อืม ตายไปแล้ว กันนายพวกมึงตายกันแล้ว อืม อืม นี่กูรูดมาเลยเนี่ย
Master Eastwick, it'll go easier on you if you come willingly.
อื ม อืม โอ้ย ขอโทษนะฮะ เมื่อกี้นี้คันหู
You were the biggest admirer of your own work.
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
The keep. That's my interest in this expensive toy set. Guess I'll have to play along.
Master Eastwick, release this door!
Arrange the model to match the building. Before the building comes down.
อืม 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 อื ม
Is he playing at Rat Sally Jack in there or what?
ชอบหมุนเลยตลอดเลยเรา อืม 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 อืม
This is pointless. If we don't get a shieldsman to smash this door in, we'll be here all night.
อืม ผิดหรือเปล่าวะ ก็ถูกแล้วนะ อืม หรือว่ามันผิดด้านบนวะ ด้านบนผิดหรือเปล่าวะ อ้าว
Theodore Eastwick, servant of the Lion, by order of the Baron himself, Elias Northcrest, you are to present yourself to his watch.
โอ้ โห แผนผังโครงสร้างเมืองนี่มันเป็นอะไรที่ยอดมาก โอ้คันหูละ มัน ยังไงเนาะ ไม่มีหน้าต่างข้างหนึ่ง เอ่อ หน้าต่างข้างหนึ่งไม่มี
Master Eastwick, it'll go easier on you if you come willingly.
อื ม หน้าต่างข้างหนึ่งไม่มีใช่ไหม ของชั้นสอง มันก็ มีอยู่ดีอ่ะ เปิดแล้ว
Master Eastwick,
อื ม
release this door!
อืม แผนผัง
Don't move! Don't even! The architect! Murdered!
อืมหืม อืม ดูเหมือนว่าคงต้องวิ่งแล้วล่ะครับ Run for your life โอ้โห สวัสดีเพื่อนเพื่อน
Evening.
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันวันหน้า <laughs> โอ้โหกูเป็นสไปเดอร์แมนหรือสปินเดอร์เซลเนี่ย กูกูไม่รู้แล้วกูเป็นอะไร อยากรู้จริงๆถ้าเกิดกูไปอีกทางหนึ่งจะเป็นยังไงวะ อืบอืมด้วยคำมาเทพ อืม แล้วก็เลยตัวอย่างชิวๆและกูก็รอดแบบงงๆ
Let's see.
part นี้ก็ขอจบ
This opening at the base, some sort of steam vent or exhaust shaft.
เพียงแต่เท่านี้นะ ครับ บาย
It would be suicide to break in through there.
เดี๋ยวแป๊บนึงฮะรอ
That should buy me back the element of surprise.
แนะนก่อน cutscene
And what's this?
The Baron's great safe. Rumored to be the size of a house and filled with gold. Rumored that.
นะเพียงก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ บาย